เกียว เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง เรื่องอะไรดี เรื่องนี้ใช่ไหม ศิลปินสากลเนาะใช่ไหมคะอาจารย์โตเกียว อ้าว วันนี้อาจารย์โตเกียวจะมาสาธิตการวาดภาพด้วยสีน้ำและก็สีอะคริลิกนะคะ โดยภาพที่เราจะวาดนั้นเนี่ยจะเป็นภาพศิลปินสากล แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูประวัติแล้วก็เทคนิคที่เด่นๆของศิลปินแต่ละท่านด้วย ศิลปินคนแรกที่เราจะเริ่มวาดก็คือเลโอนาร์โด ดาวินชี นี่ภาพร่างไว้แล้วประมาณนี้ เห็นไหมเอ่ย อาจารย์โตเกียวร่างไว้ใช่ไหมอาจารย์โตเกียวร่างไว้เดี๋ยวเราจะมาลงสีด้วยเทคนิคสีน้ำก่อน อันนี้สีผิวของคนนะคะครูจะเลือกใช้เป็นเหลืองกับส้มแล้วก็ละลายน้ำแล้วก็เป็นคราบสีน้ำเก่าๆที่เคยทำไว้เนี่ยแหละมันก็สามารถเอามาใช้ได้สีน้ำประโยชน์ของมันคือถ้ามันแห้งแล้วเราละลายน้ำแล้วมันก็เอามาใช้ต่อได้ ดาวินชีเนี่ย มี ชื่อเสียงในยุคเรเนซองส์ภาพเด่นๆของลีโอนาร์โด ดาวินชีก็ที่เรารู้จักกันเลยโมนาลิซาแล้วก็มี The Last Supper ศิลปินผู้เนี้ยได้สร้างไว้ อันนี้เทคนิคที่ใช้นะคะเป็นเปียกบนแห้ง ก็คือสีน้ำที่มันเปียก เนาะครูก็ระบายลงมาบนกระดาษที่แห้งได้เลย ใส่สีที่มันเป็นกลางๆอ่อนๆไปก่อนแล้วเราก็ค่อยเติมน้ำหนักได้เรื่อยๆนะคะ แต่เทคนิคการใช้สีน้ำเราจะต้องระบายให้มันเร็วนิดนึงเพราะว่าถ้ามันแห้งแล้วอ่ะมันก็จะไม่สามารถแบบเอามาแบบผสมหรือไล่น้ำหนักได้ เหมือนอาจารย์โตเกียวจะเกะกะ ก่อนที่ใช้ในการทำสีน้ำหลักๆเลยก็จะมีพู่กันจานสีสีน้ำแล้วก็ที่เช็ดพู่กัน นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเก็บรายละเอียดด้วยพู่กันที่มันเบอร์เล็กลงพอจะเห็นภาพไหมคะอันนี้ครูลงสีพื้นไว้ โอ้ยเดี๋ยวโดนสีน้ำ อาจารย์โตเกียวมันโดนจานสี อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคแบบว่าแห้งบนแห้งก็จะจุ่มสีให้มันเป็นข้นๆแล้วเราก็ปาดให้มันเห็น texture เดี๋ยวเราจะมาเก็บลายเส้นกันต่อ โตเกียววาดบ้างไหม ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เรามาต่อที่ศิลปินคนต่อไปกันไมเคิลแองเจโลไมเคิลแองเจโลเนี่ยเอ่อเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงในเรื่องเอ่อจิตรกรรม ประติมากรรม แล้วก็สถาปนิกนะคะเอ่อแล้วก็ยิ่งใหญ่ในยุคเรเนซองส์ด้วย แล้วภาพของไมเคิลแองเจโลที่เด่นๆนะคะ ก็จะเป็นงานประติมากรรมที่เป็นภาพเดวิด เป็นภาพผู้ชายเปลือยๆที่เห็นสรีระร่างกายของผู้ชาย โชว์เทคนิคแบบ quick sketch ทำแบบเร็วๆ รวดเร็ว จะอยู่ที่ประเทศอิตาลี เป็นประเทศที่โด่งดังในเรื่องของงานศิลปะ นักเรียนพอจะทราบไหมว่าสถาปัตยกรรมที่เด่นๆของอิตาลีเนี่ยคืออะไร หอเอนปิซ่าใช่ไหม ใช่แล้ว โตเกียวมันโดนสี โอ้ย อ่ะทางนี้ หืม จะช่วยวาดใช่ไหม อ่ะ วาด วาดปะ วาด วาดไหมเนี่ย ก็จะได้ประมาณนี้ ศิลปินคนต่อไปนะคะ ก็คือซันบาโลดาลี เทคนิคที่จะใช้ก็จะเป็นสีน้ำผสมกับหมึกปากกาดำ ศิลปินคนนี้เนี่ยจะมีชื่อเสียง ในการวาดภาพเกินจริงเป็น ชาวสเปน ลงแบบ คร่าวๆไปก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะมาเก็บรายละเอียดด้วยหมึกปากกาดำกันต่อ ภาพที่เด่นๆของศิลปินท่านนี้ก็จะเป็นภาพที่เหนือจริงอย่างเช่นภาพนี้ภาพแรก เกินจริงตรงที่ว่านาฬิกาเนี่ยมันเหมือนไหลย้อยเกินความเป็นจริงหรือยังเป็นภาพผู้หญิง อันนี้เป็นภาพอยู่ในรูปทรงวงกลม เป็นการสะท้อนภาพ เก็บรายละเอียดด้วยปากกาหมึกดำกันนะคะ การลงสีน้ำเป็นพื้นก่อน แล้วค่อยมาเติมด้วยหมึกปากกา เราสามารถผสมผสานเทคนิคการวาดภาพได้มากมายหลากหลาย นะคะ ลองดูที่ครูทำให้ดูนะ อาจารย์เกียวนอนกลนด้วยนะคะ ใช่ไหมอาจารย์เกียว กลนไปเลยไปยึกขยือไปได้เลยนะคะ เพราะเราต้องการจะ ถมดำให้มันเข้มขึ้น ศิลปินคนต่อไปที่เราจะมาวาดก็คือวินเซนต์แวนโกะ จะเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียง แล้วก็ภาพเด่นๆน่ะก็จะเป็นลักษณะภาพที่แสดงถึงความแบบสีสันสดใส วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูการลงสีอะคริลิก เราจะเลือกใช้สีอะคริลิกในการวาดภาพแวนโกะเพราะว่าจะได้ใกล้เคียงกับภาพที่ศิลปินผู้นี้ทำก็คือการปาดสี คุณสมบัติของสีอะคริลิกอะมันจะเป็นสีแบบทึบแสงนะคะ อันนี้อาจารย์เกียวกำลังเล่าให้ฟังอยู่ แล้วถ้าเวลามันแห้งแล้วเนี่ย มันสามารถระบายทับต่อได้ คือข้อดีของมัน เทคนิคที่แวนโกะเลือกใช้อ่ะจะเป็นแนวแบบว่าเป็นการปาดเนื้อสี เดี๋ยวเราจะมาใช้เทคนิคนั้นน่ะในการวาดภาพศิลปินท่านนี้ ลองดูใกล้ๆ เห็นไหมสีอะคริลิกอะพอเวลาแห้งแล้วอะมันเอากลับมาใช้ต่อไม่ได้เหมือนสีน้ำแล้วนะ แห้งแล้วแห้งเลยใช้เนื้อสีแบบข้นๆ แล้วก็เทคนิคการปาดอะค่อนข้างจะปาดไปในทิศทางเดียวกัน สีอะคริลิกกับสีน้ำมันอะจะคล้ายๆกัน คุณสมบัติ แต่ว่าสีน้ำมันเวลาใช้อะมันจะต้องใช้น้ำมันลินสีดในการช่วยผสม แล้วก็น้ำมันสนด้วย เออ เดี๋ยวเราจะมาดูประวัติคร่าวๆของแวนโกะกัน แวนโกะเนี่ยจะมีชื่อเสียง แล้วก็มีอิทธิพลมากในประวัติศาสตร์ ศิลปะในตะวันตก ผลงานที่เด่นๆเนี่ยจะเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็มีสีสันที่สดใส ตรงกันข้ามกับชีวิตจริงของแวนโกะเลย เพราะว่าชีวิตจริงของแวนโกะจะมีความแบบหม่นหมอง แต่ว่าภาพของเขาอะได้ได้ ได้ประสบความสำเร็จนะ อย่างภาพ Starry Night อะเป็นภาพราตรีประดับดาว เออ มันก็ดูสวยแปลกตาไปอีกหนึ่งอย่าง ถ้าใช้สีอะคริลิกแล้วก็ล้างน้ำ พู่กันอะด้วยน้ำเปล่าได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นสีน้ำมันอะมันใช้น้ำเปล่าล้างไม่ได้นะ ล้างไม่ออก เดี๋ยวขอเก็บ รายละเอียดตรงแววตานิดนึง นักเรียนเห็นไหมคะว่าสีอะคริลิกอะมันสามารถระบายทับได้ เดี๋ยวเราจะมาเติมในส่วนพื้นที่ของสีขาวด้วย นี่อันนี้เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก่อนประมาณนี้ เห็นไหม เติมแสงพื้นที่สว่างของโครงหน้า เนื่องจากป่วยทางจิตใช่ไหม เขาก็มีความคลั่ง แล้วก็ทำให้แวนโกะเนี่ยตัดใบหูของตัวเองข้างซ้าย แล้วก็จนในที่สุดเขาฆ่าตัวตายโดยการยิงตัวเอง ในวัยเพียง สามสิบเจ็ด ปี คนต่อไปก็คือปาโลปิกัสโซ นะคะ ปาโลปิกัสโซเนี่ยจะเป็นศิลปิน แห่งศิลปะสมัยใหม่อยู่ที่ประเทศสเปน ผลงานของศิลปินท่านเนี่ยที่ เด่นๆเนี่ยในยุคแรกอ่ะจะเรียกว่ายุคสีน้ำเงิน เพราะว่าโทนสีของภาพอ่ะจะเน้นสีฟ้ากับสีอมเขียวเป็นหลัก ผลงานของปาโลปิกัสโซเนี่ยจะได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะแอฟริกา แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นยุคสีชมพู เพราะว่าเน้นโทนสี สีส้ม แล้วก็สีชมพู และก็ยังมีการพัฒนาถัดมาอีกเหมือนกัน ก็จะเน้นในเรื่อง ศิลปะที่เป็นแบบคิวบิสร่างรูปทรงของเลขาคณิตนี่แหละ ซึ่งมีผลงานเด่นๆมากมาย เอ่อ ภาพลัทธิคิวบิสอะไรที่ได้ก็จะเป็นแนวแบบเหลี่ยมๆ เหมือนกับภาพตัวอย่างที่กำลังจะวาดให้ดูที่เน้นในลักษณะของรูปเหลี่ยม แล้วก็จะมีการแบบเน้นการตัดเส้นด้วยเส้นสีดำ โตเกียว บ๊ายบายก่อน ทำหน้าที่ได้ดีมาก ไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ได้กินขนมด้วย บ๊ายบาย